Chain Vest ครับ is the best item in first time
NaKamaChannel.
อุ้ยได้เจแล้ว ทำไมโอ้ไม่มีโชเซนผู้พัดถิ่นครับ มันโก้งไงเวนผู้พัดถิ่นสองคนได้ดูดเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไหนก็เจอเคนเนนนินจาหรอก ทำเคนนี่ไม่ใช่เลยเลยนะ รอเจอมั่งคั่ง ถ้าแบบเป็นคนถามพี่ชอบ comp อะไรสุดมากสุดครับ มั่งคั่งยังไงล่ะ มั่งคั่ง is best comp ครับ comp ที่ชอบไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอไป เออ เอ้ย คุณบอกมั่งคั่งไม่เก่งคุณเอ คุณยังไม่เคยเจอผมแบบผมต้องได้ไวๆแค่นั้น ผมได้มั่งคั่งไวผมก็ชนะ ดังคำที่แอดมินเวบอกกูแพ้ไอ้เหี้ยครับ โคมกระจอกแอดมินเวมันกระจอก นี่เรามี จี เอ นะครับ ล่าสุดในเว็บมั่งคั่งไม่มีบอก win rate แล้วครับ <laughs> ลกเว็บเปล่าแบบเก็บ stack ไปก็เปลืองอะดูเปลืองอะลกคาวอะลกแบบลกเซิร์ฟเวอร์อะ เฮ้ย ฟังคำผมนะครับ อยู่ด้วยจ้า อยู่ด้วยจ้า ไม่มีใครห้ามกูเลยจ้า ในแชทมาแล้ว ในแชทมาแล้ว ไม่มีใครห้ามจ้า ไปเลยจ้า อย่าพี่ มา ต้องไปหาพวกไพ่อะครับ ไพ่เซตอะไรพวกนั้นอะ หา YouTube หา Facebook ไปแล้วหนึ่ง stack ไปแล้วหนึ่ง stack อืม เรามี จี เอ ให้โอลาฟนะครับ อยากได้ตั้นเวทให้โอลาฟจัง ไอ้มั่งคั่ง in Korea ไอ้มันมีมั่งคั่งอีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลอง test มั่งคั่งเพชฌฆาต คือมั่งคั่งอะมันมีห้าตัวถูกไหม ทุกทีผมจะให้มัน combo กับเอ่ออลาวดาเลียสอะก็คือไปเล่นรอบๆดาเลียส มันก็จะกลายเป็นโอลาฟที่โดดเด่นขึ้นมา แต่ว่าเราสามารถเพิ่มได้สามตัว จริงๆเราลงเพชฌฆาตก็ได้นะ คือเคยลองแค่โอลาฟแบกมันคือดีสุดละ ไม่มีวี่แววของไพ่เลยว่ะ Where is my ไพ่ นี่ไงไพ่เซต คาตา ไม่มีดาเลียสว่ะ ดาเลียส ดาเลียส ไอ้นี่ดาเลียส ด่านสามเลือดสี่สิบสอง How to come back วะ ไหนโอลาฟ โอลาฟ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว โอลาฟต้านเวทครับ ต้านเวท จี เอ ไม่ดิ ถ้ามีต้านเวทไม่ต้องใส่ จี เอ อ่า เปี้ยง เปี้ยง ต้านเวทครับ ใส่ ดาบไปหนึ่งชิ้น ปึก ปึก แล้วก็ปึก อืม อ่า ทำเค้นสองดาวมีประโยชน์กว่า อัพเวลเจ็ดต้องอัพเวลเจ็ดเราต้องอัพเวลเจ็ด เวลเจ็ดเอาแบรนด์ลงได้วิญญาณมังกร แบรนด์อีกตัว
เออซาร์มันนี่นะกะมะ
พี่มั่งคั่งอยู่ มั่งคั่งโคเรีย
อีกแล้วอ่ะ
อืม
เยี่ยว
คำว่าอีกแล้วนี่ แปลว่าอะไรครับโอ้ย
ก่อนคัดกดยอมไม่ได้ก่อนคัดกดยอมไม่ได้
ไม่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 กูได้มาแล้ว
<laughs> แรงเคอเรียทั้งทีกดยอมไปเลย
หก stack แล้วขอชนะตาเดียวพอตาเดียวตาเดียวเลยตาเดียวโอ้โหนูนูแดกโอลาฟกูไปแล้ว นักสู้เต็มไปหมดเลยครับ โอ้ย เหลือสิบเจ็ด อุ้ยเซนจูนี่ เราขาดแค่ชื่ออะไรวะ
ปื้มครับ
เราขาดแค่ ดาเลียสดาเลียส
ไม่ได้ดาเลียสที่ว่าที่เวลาแต่มีดาเลียสคืออะไรวะ
โอลาฟหยิบจากพี่ดนตรีมา
อ๋อ เขียนอากาศสภาพที่เก็บยับจัด
อุ้ยเนโกเฮล อุ้ย Hand of Just เอา Hand of Justice ไปก่อนนะเพื่อน นี่ดาบอีกสักเล่มไม่ใช่ จี เอ เหรอ จี เอ ก็ได้วะอ่าผมคิดไม่ทันว่ะ ต้องใส่ item แล้วว่ะ โอลาฟอยู่ไหนโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังแสดงศักยภาพอยู่ เจ็ด stack เจ็ด stack เจ็ด stack มาวะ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 
นะครับ power spike ฮะจังหวะนี้ฮะ
มาวะมาวะ มาวะ
นิโก้เฮลสักสิบสักสิบอัน
ในโกเฮลสักอันหนึ่งขออันเดียวพอ ไอ้เหี้ยมีด้วย โอลาฟ สองดาวไปเลยเหี้ยไม่สุ่มแล้ว นีออนมาแล้วก็มีอาเซียหล่นลงมาอีกตัวหนึ่ง อัพเวลออนลง <laughs> อ่า item item ไอ ซันไฟครับ แล้วก็ ล็อกเก็ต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  โอเค เออใช่มีมีเซตโจโจ้ด้วยครับหล่นมาอีกตัวหนึ่ง ไป โอลาฟสองดาวโดยที่แบบไม่ต้องสุ่มหาครับ <laughs> ใส่เลโกเอลอย่างเดียว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ขอดาเลียสอย่างเดียวตอนนี้ดาเลียสมาเราก็จะลง comp ไอ้นี่ได้แล้วโอลาฟ นี่ไงดาเลียสแทนเซตขายเซตขายเซต สี่ตัว ห้าตัว หกตัวอ่ะครบแล้วครับครบตี้ครบตี้การกลับมาของมังคัง <laughs> ไปดาเลียสมีแค่ Hand of Justice กันเดียวไอโอลาฟ unit value เอาละครับชนะ เร็ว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  win stack ครั้งแรกของมั่งคั่งหกของเรา ออนว่ะออนออนหยิบหยิบกูหยิบตัว value ก่อนตอนเนี้ย value value Comp ขายฝัน Fortune Strike Back ถ้าเดี๋ยวนะถ้าออนคนนี้ตีสองครั้งแล้วถ้าผมลงตัวนี้ไปอ่ะมันก็เป็นตีครั้งที่หนึ่งใหม่เงี้ยเหรอ เพราะมันคนละตัวปะ
ใช่
ไอ้สัสเลย
ใช่ใช่ใช่เคยลองใส่แล้วใช่
นี่ไงเจอออนอีกตัวก็เป็นตัวเดียวกันไปสิ แอนนี่โมเรโลไปคิดไปอ่ะ ใส่ให้ยับยับ เอาวะ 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 เนโกเฮลหน่อยเนโกเฮลอะ เนโกเฮลอยู่ไหนไม่เอา item แล้วนะครับออนสองดาวเร็วอย่างนี้ item เพิ่มเกาะให้เพื่อนรอบตัว นี่แล้วกันแล้วก็ยืนข้างหลัง ดาเลียสสองดาวออนสามดาวครับให้ให้มันได้ในโกเฮลก่อนตัวเนี้ยผมไม่เห็นได้ในโกเฮลเลย I need ในโกเฮล
ออนสามดาว <laughs> มีประโยชน์อะไรวะน่ะ
เอาทุก turn ตีของไงปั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 ง
ใส่ได้ตัวละชิ้น
ไม่เป็นไร
ทุกตัวตีของแล้วไงต่อวะ
ไม่เป็นไร ทุกคนมี item โอ พี ต้องโอลาฟสามดาวทุกคนนี่คือจุดสูงสุดของมังคังนะครับโอลาฟสามโอลาฟสาม เนโกเฮลมาอีกเลย <laughs> ผมจะพยายามเอาเวลเก้านะเพื่อเอาเซตลง เอาเลวเอาเลวมังคัง in Korea มีคนขายฝันครับทุกคน ให้เราเปลี่ยนเป็นซามิล่าได้นะเดี๋ยวเรา เฮ้ยซีกเหรอซีกซีกใครดีวะซีกออนใช่ใช่ใช่ออนออนออนซีกออนซีก
ตี ใคร ก็ได้ที่
ออนออนบูบับอ่ะอ่ะ turn หน้ากูวับเวลได้อะมาเนโกเฮลเก็บไว้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไอ้เหี้ยใส่ผิดตัวจะ <laughs> กูจะใส่เซนจูนี่ ผมจะใส่เซนจูนี่ ไม่เป็นไรเราได้เรารวยเนโกเฮลอยู่แล้ว อย่าโลกอย่าโลกเราอย่าโลกเราอย่าโลกอะไรปะเล่นมั่งคั่งนี่ใจต้องนิ่งๆ
แต่พี่ใส่อย่าโลกอะแต่พี่ใส่
<laughs> กูบอกตัวเองนี่แหละ
<laughs> คืออะไร
มีกูกูบอกตัวเองเลยอย่าโลกอย่าโลกเราเอาไปได้เราเอาไปได้ทุกคนโจโจ้เราจะลงไปเสริม damage อีกหนึ่งตัว ปึ้ง เอาไปครับ อ่าโจโจ้อยู่ไหนวะนี่แน่ item ออนครับ Trinity Force ครับ ให้ใครวะ ไม่มีซามิล่าเลยอยากมีซามิล่าเลยวะเอาออนมาอีกหนึ่งครับอ่าอ่า ให้โจโจ้อะไรดีสุดในในของออนวะ
ได้ได้ทุกชิ้นเลย
ใส่แต่ฟอร์สให้แม่งนั่นแหละ
ทุกชิ้นเลย
เอ้ย
คือตัวมันก็ตัวมันก็ใส่ได้หมดอะเพราะเออไม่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 จำเป็นต้องมีของอะไร
ตัวแม่ง damage เยอะอยู่แล้วไง เอาแล้วครับเอาแล้วครับอย่าโลกครับทุกคนมั่งคั่งต้องอย่าโลกนะครับไป ไป ไปเจ็ด stack ติดที่ชนะ เอาว่ะเอาว่ะ Force of Nature
ลงเพิ่มดีลงเพิ่ม
Holy fuck this shit นะครับ Force of Nature เอาแล้วเร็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 วมีคนกัดฝันครับไข่ฟงไข่ฝันอะไร สวัสดีรอบสื่อครับโอ้โหของโคตรดี มีอีกป่ะ Force of Nature ลงห้าบาทให้หมดเลย ไป อุลาฟ the Destroyer อือ The Destroyer Destroyer แม้แต่ อ่าอะไรนะภัยโบราณเก้านะครับยังพ่ายแพ้ต่อมั่งคั่ง เอ่อ item ตีเร็วครับให้โอลาฟ ให้มัน buff โอลาฟ ตังมา เอาวิเอาในกล่องเฮลมาบ้างก็ได้ อ่ารีเดมไม่เอา โจโจ้สองดาวไปดีซีเลียนซื้อไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอชนะชนะเราซื้อซีเลียนได้ไปของขายฝันเวลเก้าแต่ลงไปแล้วสิบตัวนะครับ โอ้หายเบิร์ดหายเบิร์ดหายเบิร์ด นี่เราชนะแล้วเราก็ได้บาทหนึ่งเราก็จะซื้อซีเลียน ชนะดิ เออจับตาจับตูดนะครับน้องๆ comp นี้ไม่ได้มากันเล่นๆนะคุณต้องแบบจิตใจคุณต้องนิ่งอ่ะเล่น comp เนี้ยอย่าโลกอย่าอย่าใส่ในโกเฮลแอนนี่แค่นั้นเองโมเลโลมาแล้วของออน ซอนย่าว่ะน้องๆซอนย่าซิเลียนสี่เวนจะได้ไม่ตายใส่น้ำตาให้ซิเลียนครับเผื่อมีน้ำตาอีกนะผมรีฟอร์สไอ้นี่ทิ้งดีกว่า อุ้ย ได้ลาบาดอนเหรอไพ่ไพ่กับลืมซื้อไพ่คุณเจอซิเลียนลาบาดอนผมเกิดมาใหม่แล้วแบบ เอ่อตีเร็วอะ ตีเร็วกว่าเลือดเยอะ เมื่อไหร่โอลาจะสามดาวดีวะ เฮ้ยเรายังเหลือได้อีกหลาย turn คนอื่นเลือดเต็มเลยเลือดสามสิบเลือดยี่สิบเลยสิบ stack ชนะสิบ stack ชนะครับ เนโกเฮล โอ้ยมีเดือดตังเว้ย โหลดได้ใส่ใครดีครับใส่ซิเลียนเนี่ยมาเดี๋ยวผมรอผมรู้แล้วผมรอห้าสิบบาทดีกว่าห้าสิบบาทเราก็ค่อยๆสุ่มเราอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกโหลดได้ใส่โอลาฟเราห้าสิบบาทเดียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาจะรีบกดยอมแพ้ผมก่อนอ่า turn หน้าผมผมห้าสิบบาทละ อ่าชาวออฟสติลเน็ตอุ้ยเคนเนนสามดาวนี่มันอะไรกันป้องกันห้าว่ะเขาขาดใครวะน่ะ ขาดอาเซีย เดี๋ยวนะคุณเล่นป้องกันแต่ว่า item อยู่ที่ทีโม่หมดเลยนะเฮ้ยผมแพ้ เฮ้ยแพ้ก็เฮียแล้วโอลาฟอยู่นี่หว่า โลกโลกผมโลกเฮ้ยซามิล่านี่ไงซามิล่าอ๋อยกออกนอกสนามไปดิไม่ได้เกือบแพ้นะเนี่ย มันเป็นเล่นไป top four top four top four ครับ comp นี้เล่นได้ครับเชื่อผม เนโกเฮลว่ะเนโกเฮลว่ะ อือ อันนี้ slow ศัตรู slow ให้เซนจูนี่ เดี๋ยวนะตอนนี้ผมโลกแล้ว โหลดได้โอลาฟ โอลาฟมาตัวเดียวเองอะ โอลาฟผมขาดอีกเยอะเลยอะ เอ้ยขาดอีกตัวเดียวนี่หว่า เดี๋ยวเราจะเอาไพ่ออกครับเอาเซมิล่าลงแทนเราต้อง go to โอลาฟสามดาว only ครับขายออนดีกว่า ออนเคกะมากเลยลกช่อง ซาเวนเหรอเอ้ยแพ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้ไปไหน โจโจ้กูตาย อุ้ยเลื่อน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  เอ้ย ไปครับโอลาฟสามครับ โอลาฟสามครับ เอ้ยโลกหมดแล้วอะผมทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ ครับซื้อตัวซ้ำรอไว้แล้วกัน ฟิเลียนโอ้โหที่สองดาว ออนสามดาวผมไม่เล่นออนสามดาวมันแบกไม่ได้ โอลาฟสามถือว่า Attack Speed เท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เหลือตี้เดียวเหลือไพโบราณเก้า จี เอ จี เอ ซามิล่าครับ จี เอ ซามิล่า จี เอ ซามิล่า จี เอ ซามิล่า ฟิเลียนจะสองดาวแล้วแล้วก็โลโลหมดตัว โลแม่งให้หมดมีตังค์เท่าไหร่โลให้หมด เพราะเลิกเหลือหนึ่งแล้ว ซามิล่าครับซามิล่ากับตัวซ้ำเท่านั้นนะครับ <coughs> โลไม่ทันแล้ววะ อย่าโลกครับ <laughs> มา โอลาฟสามดาวมันต้องชนะสิวะใช่ไหม Attack Speed สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับไป ของตีเร็วไม่ต้องมี เลื่อนไปรถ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 โอ้โห เป็นไง เป็นไงตี้เขาอยู่ซ้ายหมดเพราะฉะนั้นออนเราต้องอยู่นู่นครับ อุ้ย เดดดีฟาย ซามิล่าครับต้องการ ซามิล่าอีกตัวเดียวอะ ไม่เจอหรอขอซามิล่าตัวเดียว อันนี้จะสามแล้วอีกตัวเดียว เขาน่าจะยื้อได้อีกอีกอีกเลือดหนึ่งน่าจะถึงน่าจะถึงหกขีดเจ็ด โอลาฟผมเลื่อนเป็นรถเลยวะเขาจะฆ่าโอลาฟผมยังไงวะ <laughs> How How to kill โอลาฟ ไม่มีทางไอ้หนู ไอ้หนูไม่มีทางคิวโอลาฟพี่ได้ ซามิล่าสองดาวซามิล่าสองดาวมีควิกซิเวอร์มาอีกอันนึงใส่ซามิล่าไปเลย <laughs> ใส่ซามิล่าไปเลยเบสคอมปุนะครับเบสคอมปุ แอนนี่ไม่แอนนี่ไม่สามว่ะแอนนี่ตัวเดียวอ่ะวัน แอนนี่ครับวันแอนนี่ แอนนี่โอเคโอเคโอเค คุณซูเลชเบดเหรอ โจโจ้คุณซูเลชเบดไงอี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  ให้บอกเสียงดังว่ะ
เออ
ซามิล่าสองดาวสองตัวซามิล่าสองดาวสองตัวผมช้าแล้วทุกคน ผมอยากเวลาผมช้าใช่ผมให้ทุกคนพิมพ์รัวๆหา ยูทูบ เฮ้ยเชี่ยแม่งใหญ่ฝั่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าโลภครับอย่าโลภอย่าโลภเรามีโอลาฟสามอยู่ศัตรูย้ายฝั่งไปก็ไม่มีประโยชน์ต่อเรา ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ครับ useless ครับ useless useless จี จี ครับ มั่งคั่งโนหนึ่ง
พิมพ์เร็วครับพิมพ์เร็วพิมพ์เร็ว
พิมพ์เร็วครับ มั่งคั่งโนหนึ่งครับ
เออพิมพ์เร็วครับ
เลือดเหลือหนึ่งด้วย ฮ่อฮ่อ
เออพิมพ์ไปพิมพ์ไปเลยบอกว่าแม่ครับผมได้ออก YouTube แล้วแม่
มั่งคั่งโนหนึ่ง ไอ้หนู ไอ้เหี้ยขึ้นโกสองเลยเมื่อกี้โกสาม ทำไมขึ้นเร็วจัง โนหนึ่งเลือดหนึ่งเลยครับ เล่นให้แอดมินเวมันดูนะแอดมินเวมันกระจอกเล่นบางครั้งไม่เป็น มีคนขายฝันครับ ก็เหมือนที่ผมบอกเทคนิคมั่งคั่งก็คือต้องได้โชเซนมั่งคั่งก่อนครับแค่นั้นแหละ ถ้าได้หลังจากนั้น
เออถ้าไม่ได้ก็กดยอมแพ้เลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ก็เล่นอย่างอื่นไง
<laughs> เอ้ย <laughs>